ไทยนะคะการแข่งขันการอ่านเอาเรื่องอ่านในใจระดับม.ต้นคือม.1 ถึงม.3 รางวัลเหรียญทอง อันดับรองชนะเลิศอันดับที่1นะคะเด็กชายธนาดลพิมพ์ศรีค่ะ โดยมีคุณครูนาตยาจันโพศรีนะคะเป็นครูผู้สอนค่ะ เรายังอยู่ที่กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะการแข่งขันการอ่านเอาเรื่องอ่านในใจระดับม.ปลายม.4 ถึงม.6 นะคะรางวัลเหรียญทองแดงนางสาวมณีวรรณจันทรมณีค่ะ โดยคุณครูพิศพรไพเราะนะคะเป็นครูผู้สอน การแข่งขันการเขียนเรียงความและคัดลายมือระดับม.ปลายม.4 ถึงม.6 นะคะเกียรติบัตรรางวัลเหรียญเงินนางสาวประกายดาวเกตแก้วเกลี้ยง โดยคุณครูประสานโคกคามนะคะเป็นครูผู้ฝึกสอน การแข่งขันการแต่งบทร้อยกลองอินทรวิเชียรฉันท์ระดับม.ปลายม.4 ถึงม.6 นะคะได้เกียรติบัตรเข้าร่วมนางสาวสาวนีดีศรีนางสาวประกายพรกุลเพชรนะคะโดยมีคุณครูพิศพรไพเราะและคุณครูนาตยาจันโพศรีนะคะเป็นครูผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ค่ะการประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ประเภท 2 ระดับม.ปลายม.4 ถึงม.6 นะคะได้รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 2 นางสาวมาริวันจันเมืองคุณนางสาววัชรีพรสิทธิสูงเนินนางสาวสุภการ ตาลประเสริฐนะคะโดยมีคุณครูพิไลวรรณสถิตและคุณครูสรัญญาเชื้อขาวพิมพ์นะคะเป็นครูผู้สอน การแข่งขันสร้างสรรค์ผลงานคณิตศาสตร์โดยใช้โปรแกรม GSP ระดับม.ปลายนะคะเกียรติบัตรเข้าร่วมนางสาววรัญญาโภครักษ์นางสาววาทินีรักฉิมวงศ์โดยมีคุณครูพิไลวรรณสถิตและคุณครูสรัญญาเชื้อขาวพิมพ์นะคะ การแข่งขันคิดเลขเร็วระดับม.ต้นนะคะเกียรติบัตรเข้าร่วมนางสาวกันนิกาแก้วชนะโดยคุณครูอัมพาพรจำนงนิตการแข่งขันคณิตคิดเร็วม.ปลายนะคะเกียรติบัตรเข้าร่วมนางสาวลยานีศรีกงครีโดยคุณครูคนึงนิตอัครปัญญานะคะกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์การประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ม.ปลายนะคะ เกียรติบัตรรางวัลเหรียญเงินนางสาวกันนิกาแสนไกลนางสาวสารัตมาผาดีนะคะโดยคุณครูนิวันพิมพ์ศรีและคุณครูสุเทพพรหมเกตค่ะกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม การประกวดมารยาทไทยระดับม.ต้นรางวัลเหรียญทองเด็กชายนพดลสุทธิโส นางสาวอินทุอรแสนบุญเมือง ทำไม อ่านตามที่พิมพ์ โดยมีคุณครูจันสุดาโสดาดีและคุณครูมาลัยเทียมวงศ์นะคะและระดับม.ปลายนะคะการประกวดมารยาทไทยรางวัลเหรียญทองนายภัคพงศ์บุภามาศและนางสาวอาริยาพานบุญค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะคะการแข่งขันเดี่ยวระนาดเอกระดับม.ปลายนะคะรางวัลเหรียญเงินนายสิทธิศักดิ์แสนพลีโดยคุณครูเอกมลภูษาวิโสต อันนี้ยังอยู่ที่มารยาทไทยนะคะ การแข่งขันเดี่ยวระนาดเอกนะคะม.ปลายรางวัลเหรียญเงินนายสิทธิศักดิ์แสนพลีค่ะ การแข่งขันการประกวดวงดนตรีสตริงระดับม.ปลายนะคะรางวัลเหรียญทองนะคะนางสาวกันธิกาแสนไกลนางสาวจิตติยาจันขามนายธนมินพรหมมินนายนิทัศน์ประพันธ์สอนนายสิทธิศักดิ์แสนพรีและนายสุทธิพงษ์คำตาโดยมีคุณครูเอกมลภูษาวิโสตคุณครูชาติชัยไพเราะและคุณครูชาญชัยสิริธรรมขันตินะคะเป็นครูผู้สอนนักดนตรีสตริงเชิญค่ะ การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทหญิงม.ต้นนะคะรางวัลเหรียญทองนางสาวสุภาพร ขันตีจิตนะคะโดยมีคุณครูเอกมลภูษาวิโสตเป็นครูผู้ฝึกสอน การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทหญิงระดับม.ปลายนะคะรางวัลเหรียญทองนางสาวอาริยาช่วยจันทร์โดยมีคุณครูเอกมลภูษาวิโสตเป็นครูผู้ฝึกสอน การงานอาชีพด้วยใช่ไหมคะกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีนะคะการแข่งขันประดิษฐ์กระทงดอกไม้รูปธูปเทียนแพนะคะระดับม.ต้น รางวัลเหรียญทองนะคะเด็กหญิงกนกพรโพชนเด็กหญิงยาดาสารีจันทร์เด็กชายณัฐกรพุทธาเด็กหญิงณริศราแก้วเกิดเคน เด็กหญิงวราพรหลงทองนะคะโดยมีคุณครูคันธนีจันทูคุณครู ไพฑูรย์สถิตและคุณครูสิรีรูปานวงศ์นะคะเป็นครูผู้สอนนักเรียนตามกันมาเลยค่ะเชิญค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีนะคะการแข่งขันแปรรูปอาหารระดับม.ต้นรางวัลเหรียญทอง นางสาวกัลยาณีนินทวี นางสาวสุภัตราแสนอุบลนางสาวเนตรนภาลุลล่านะคะโดยมีคุณครูคันธนีจันทูและคุณครูสิรีรูปานวงศ์นะคะเป็นครูผู้ฝึกสอน และสุดท้ายนะคะ สุดท้ายกลุ่มกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การประกวดหนัง